ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน อังคารเนาะครับเนาะที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วครับ เอฟ ซี ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาอีกเนาะครับเนาะ ออกมือวันพุธพร้อมกันกับเลขรัฐบาลไทยเฮา นะครับ ครับเลขออก มือวันจันทร์เนาะครับเนาะที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเลขออกศูนย์หนึ่งหก แปดเจ็ดสอง ล่างออกหกแปดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนากับเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เข้าเจ็ดสองตรงๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อม ครับงวดนี้มาตามกันต่อนะครับ เอฟ ซี เนาะครับงวดวัน วันพุธที่หนึ่งนะครับ เลขตัวใด เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี วันพุธเนาะ เอฟ ซี เนาะ วันพุธ ไก่บ่ครับ ครับวันพุธ ที่หนึ่ง มีมีออนี่เนาะครับเนาะ มีคอ มีนาคม หกหก ลาวพัฒนา เซียนหนองคาย นอ เซียนหนองคาย ครับ ชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ชัดเจน บนล่างเนาะครับเนาะบนล่าง บนล่างวิ่ง วิ่งลูด วิ่งลูด ครับวิ่งลูดเพิ่นให้มา บุญนี้ไปใส่บ่เลข สองกับสามครับ เอฟ ซี ครับ สองกับสามครับ วันนี้เลขเพิ่นเอามาจับคู่นะครับน้องมี ตัวละ สอง สาม สี่ ครับ สองสามสี่ เจ็ด แปด เก้า ครับ ส่วนจับคู่นะครับเนาะจับคู่ก็มี สี่เจ็ดนะครับ สี่แปด สี่เก้า หลักสาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หลักสอง หลักสองก็มีสองเจ็ด สองแปด สองเก้า ครับ วันนี้สองกับสามอยู่นี่บ่ <laughs> ครับ เอา โอ้ล่มดีแท้ ชัดเจนอยู่เนาะครับซ้ำนี้ก็ได้เนาะ วันนี้ครับเพิ่นเน้นมาที่ติดสองติดสาม ติดสองติดสามก็มี สามเจ็ดนะครับเนาะ สามแปด สามเก้า สองเจ็ดมันออกแล้วเจ็ดสองนะครับเนาะ เอามาสี่ซะอืม ครับหรือสิมาอีกตัวเก่าตัวกลับก็บ่บ่แน่นอนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะอันนี้ก็เป็นไปได้ ครับ ก็สิไปตามของเพิ่นมาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอาสองเจ็ดก็สองเจ็ดแต่ว่าคัน เอฟ ซี บ่มักเฮาก็เอาซุมใหม่ก็ได้ นะครับ และที่สำคัญก็ที่ตัวเพิ่นบ่ได้เน้นให้ เฮามักเฮาก็เอาเนาะ เอฟ ซี เนาะครับ ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม ครับกลับตัวไว้นำนะครับ เอาวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่หนึ่งมีนาคมหกหก ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ บนล่างวิ่งลูดสอง กับสาม ครับส่วนเลขออกมาจับคู่เพิ่นก็มีสองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ จับคู่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้า ครับเพิ่นเน้นให้ที่ติดสามกับติดสองก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า อ้าว มากระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อเซียนหนองคายนะครับเนาะที่ให้แนวทาง ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะ ก็พอดีกาวันพุธที่หนึ่งนี่ก็รุ่นเลขรัฐบาลไทยเฮา นะครับเนาะสองทุ่มครึ่งกามารุ่น ลาวพัฒนาต่ออีกนะครับ เตรียมขออวยพรให้โชคๆมันๆกันนะครับเด้อบ่ว่าจะเป็นเลขไทยเลข รัฐบาลไทยเฮาบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเจ็ดสอง เข้าตรงๆพร้อม บ่ได้ก็แต่ว่าก็เข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อมเนาะ เอฟ ซี เนาะครับ หวังว่า เอฟ ซี ก็ไผได้เบิ่งได้ติดตามเซียนหนองคายก็สิโชคมันกันอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับไปโชคไปมันก็ เว้าสู่ฟังเลยเด้อ เอฟ ซี <laughs> ไผบ่โชคบ่มันก็ตามกันต่อเนาะครับเนาะ วันพุธที่จะถึงนี้นะครับเนาะ ครับ เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับเนาะวันพุธเป็นเดือนมีนาคม ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนา วันพุธนี้เนาะครับเนาะครับ เอาจับหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเออเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม